5 Add-on สำหรับสายเอาชีวิตรอดใน EP ที่ 4 นี้นะผมมันจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูครับผมไป โอเคครับผมก็ใน Add-on แรกเนี่ยผมจะเป็น Add-on ที่มีชื่อว่า More Boss นะครับผมหรือเป็น Add-on เพิ่มบอสนั่นเองเนาะก็เราจะเล่นเอาชีวิตรอดให้สนุกยังไง ก็ต้องเป็นอันนี้แหละครับผมการเพิ่มบอสนะ ก็คือถ้าเราจะเล่นแบบปกติมันก็มีบอสอยู่ไม่กี่ตัวไง เรามาเพิ่มบอสกันดีกว่าเนาะมันจะได้มีอะไรให้น่าเล่นมากขึ้นโอเคครับผมบอสมันก็จะถูกเพิ่มมาก็ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวผมขอทำการเอาไข่มันออกมาและเรียกมันนะครับผม โอเคครับผมก็ผมขอทำการเรียกบอสเลยนะผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู add-on ที่ 2 กันเลยไป โอเคครับผมก็ใน add-on ที่ 2 นี้ผมขออธิบายแบบเร็วๆแล้วกันเนาะใน add-on ที่ 2 นี้จะมีชื่อว่า Zalcyan's Quest นะครับผมก็เป็น add-on ที่เหมาะกับสายเอาชีวิตรอดมากเลยเนาะก็คือเป็น add-on ที่จะเพิ่ม biome ขึ้นมา 3-4 biome หรือเปล่าประมาณ 3-4 ไม่ก็ 4-5 เนี่ยครับผมไม่เยอะมากเนาะ ใน biome นั้นก็จะมี monster แปลกๆนะผมนี่อย่างเช่นไอตัวด้านหลังนะผมนะเดินไปนู่นละมีการเพิ่ม monster ที่เยอะเอาเรื่องเลยนะผมส่วนไอชุดเกราะที่อยู่ด้านหลังผมนี้ก็สามารถ craft ได้นะผมก็คือในการ craft ของมันง่ายมากๆเลยเนาะก็คือแบบเราไปฆ่าไอตัวที่อยู่ใน biome เราจะได้ของมาของส่วนพวกนั้นก็สามารถเอามา craft ชุดเกราะได้ ซึ่งของมันก็ไม่ได้มีแค่ชุดเกราะก็ยังมีอาวุธปืนมีดาบอะไรปืนโอ้ปืนอันนี้ผมชอบมากเลยส่วนไออันนี้นะผมนี่ผมโคตรชอบไอ้2อย่างนี้เลยคือมันสุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวผมขออธิบายเป็นตอนสุดท้ายละกันว่ามันสุดยอดยังไงส่วนนี้นะผมก็เป็น item คร่าวๆนะผมที่อยู่ใน add-on นี้นะผมก็หาได้ตามธรรมชาติแล้วก็ ของบางอย่างนั้นก็สามารถเอาไปครับเป็นพวกชุดเกราะหรืออาวุธได้นะครับผมส่วนนี้ผมก็จะเป็นเครื่องมือในการใช้นะครับผมนี่ ทำไมผมหยิบออกมาไม่ได้นะทำไมผมหยิบออกมาไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรฮะผมขอเสกออกมาเลยละกันเนาะอันนี้คือเป็นของใน add-on นี้นะผมนี่ดูนะฮะก็ประมาณนี้แล้วผมมีชุดเกราะมีอาวุธนะครับผมนี่มีดาบมีปืนมีปืนด้วยอันนี้เป็น warp transmitter นะครับผมก็เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไงไอเทมชิ้นนี้นะผมจะเป็นไอเทม warp เนาะเมื่อเราถ้าเราเล่นในโทรศัพท์ให้เรากดหน้าจอค้างเล่นในคอมให้กดคลิกขวานะครับผมปุ๊บรอสักครู่ฮะเดี๋ยวมันจะพาเรา warp ไป นี่ฮะทำไมมันมืดจังเลย <laughs> เฮ้ยที่ไหนเนี่ย มันจะพามา อ๋อ เราอยู่ใต้น้ำเหรอแบบผมไม่โหลด <laughs> เฮ้ยแบบผมไม่โหลดตายแล้วเราอยู่ใต้น้ำเหรอเนี่ยเฮ้ยแบบไม่โหลดเอาเป็นว่ามันจะพาเรา warp มาที่ที่หนึ่งนะผมเป็นแบบมันจะให้เราเดินขึ้นไปแบบยาวมากเลยเนาะกว่าผมจะเดินขึ้นไปสุดนี่ก็นานมากๆเลยเนาะมันจะอยู่ห่างจากที่ที่เรา warp มาก็พอสมควรนะครับผมแต่ก็เราสามารถ warp กลับไปได้เนาะด้วยการใช้ rewarp transmitter นะครับผมก็มันจะได้มาตอนที่เรากด warp มาเนาะถ้าเรากดค้างนะครับผมหรือคลิกขวานั่นเองปั๊บเราก็จะกลับมาที่ที่จะ warp นะครับผมส่วนไอเทมเนี้ยผมชื่อ Ward Eye นะครับผมโอเคฮะเป็นอาวุธที่ใช้โยนนะผมนี่ โยนไปฮะแบบนี้ก็จะทำการเมื่อตกถึงพื้นนะผมหรือโดนเป้าหมายนะผมนี่ก็จะทำการ มี damage ปั๊บแบบเนี้ยปั๊บ ก็คือถ้าโดนโอ้ยนี่ไงเอาละถ้าโดนพื้นเฉยๆนะผมมันจะไม่ทำ damage แต่มันจะสร้างเอฟเฟกต์ slowness นะผมนี่ฮะ slowness แบบนี้เลยแต่ถ้าโดนตัวนะผมก็ผมไม่ชัวร์ต้องเอาให้แม่น นี่โอเคฮะถ้าโดนตัวก็จะติดทั้ง slowness แล้วก็ได้รับความเสียหายแต่ถ้าลงพื้นเฉยๆไม่มีความเสียหายแต่คนที่อยู่แถวนั้นจะโดน slowness monster เหรอเอาเป็นว่ามันเพิ่มเยอะละกันฮะเอาให้ดูดีไหมอ่ะเอาให้ดูหน่อยละกันนะครับผมอยู่ไหนเนี่ยโว้ยเยอะจังวะโอ้โหเยอะมากผมคงเรียกไม่หมดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอทำการเรียกเร็วๆเลยครับผมขอไม่พูดมากแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป โอเคครับผมก็ในส่วนของ monster หรือพวกสิ่งมีชีวิตต่างๆที่ถูกเพิ่มมาใน add-on นี้นะครับผมก็ให้ดูไปคร่าวๆแล้วกันเนาะมันเยอะจริงๆเนาะผมอ่ะเดี๋ยวในส่วนสุดท้ายนี้เรามาดูทีเด็ดกันครับผมอ่ะก็คือไอ้เจ้า2ตัวนี้นะครับผมอยู่ไหนอ่ะอ้าวพังไปแล้ว <laughs> เฮ้ยพังไปแล้วโอ้สงสัยที่ผมเรียกออกมานี่มันทำพังกันนะครับผมก็เดี๋ยวขอเรียกออกมาใหม่แป๊บหนึ่งเนาะโอเคครับผมเรียกออกมาแล้วเนาะนี่คือทีเด็ดเลยนะครับผมก็เป็น ของที่เอาไว้ขี่นะครับผม ให้เรากดขึ้นเลยฮะดูฮะโหโคตรเท่แล้วเราก็จะบินไปไหนมาไหนก็ได้เลยนะครับผมนี่โอ้โหโคตรเท่ดู ก็เคลื่อนที่เร็วใช้ได้เลยนะครับผม โอ้ติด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 โอเคครับผมโอ้ผมไปโดนใบอะไรสักอย่างอะเรียบร้อยฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาลองอันต่อมากันเลย อันนี้ครับผมโคตรเท่เลยมันเท่โคตรๆเลยนะอันเนี้ยโอ้โห มันเป็นแบบ มีอะไรอยู่ทั้งสองอ่ะแล้วก็แบบ เท่มากเอาแล้วมันจะพาผมพุ่งไปไหนฮะเรื่องผมก็ของเอาไว้ขี่เนี่ยก็จะเรียกยังไงดีอ่ะช่างมันแล้วผมลองไปเล่นกันดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู add-on ที่3กันเลยครับผมเสียเวลากันเยอะแล้วไป โอเคครับผมก็ใน add-on นี้นะผมจะเป็น add-on ที่มีชื่อว่า Demonic Creature นะผมชื่อ Demonic Creature เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา golem อ๋อมันเป็นซอมบี้โอ้โหตกใจหมดเลยนึกว่าไอ้ golem มันไปฆ่า villager โอเคฮะก็เป็น add-on ที่จะเพิ่ม monster ขึ้นมานะครับผมก็จะเอาชีวิตรอดยังไงให้สนุกก็ต้องมี monster ใหม่ๆนะครับผมแต่มันไม่เยอะนะผมแต่ก็เป็นคือพูดยังไงดีอ่ะก็คือแบบมันจะเพิ่มแบบเหมือน monster พื้นฐานพวกซอมบี้พวก skeleton แค่นี้นะผมแต่ซอมบี้ skeleton นี้มันจะโหดขึ้นจากเดิมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่ารูปร่างหน้าตานั้นจะเป็นยังไงเนาะตอนแรกนะผมจะเป็น demonic skeleton เป็น skeleton ที่สะพาย ที่เก็บลูกธนูเอาไว้ด้านหลังเนาะ แล้วก็มันใส่หมวกทุกตัวเลยเหรออ๋อ มันไม่โดนแดดด้วยนะครับผมเจ้าตัวนี้เนาะตัวต่อมาครับผม zombie wolf นะผมเป็น ซอมบี้หมานะครับผมหรือซอมบี้หมาป่านั่นเองเนาะคือมันสามารถเรียกลูกน้องได้ด้วย ใช่ไหมหรือซอมบี้วะผมจำไม่ได้อะว่าตัวไหนมันเรียกลูกน้องเดี๋ยวลองเอามันมาสู้กับ golem หน่อยละกันนี่โอ้ไม่ได้เกิดแล้วล่ะหมาเนี่ยตายไปละตัวต่อมาครับเป็น demonic zombie อุ้ยมีซอมบี้ demonic จิ๋วด้วยโอ้ skeleton เฮ้ยโอ้โหยิงโคตรไกลดูครับโอ้โห การยิงนี่โคตรไกลเลยนี่โอ้โอ้อุ้ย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 โดนก็คือการยิงของมันนี่แม่นแล้วก็ไกลมากๆเลยนะผม ก็รู้แล้วนะทำไมมันเป็น demonic ยิงได้โคตรไกลอ่ะโอ้โห skeleton บ้าอะไรยิงได้ขนาดนี้คิดเอาแล้วก็ mutant spider นะผมก็เป็นแมงมุมที่กลายพันธุ์หรือเปล่าเรียกลูกน้องออกมาได้ด้วยส่วน item เนี่ยผมก็จะมีเป็น Rotten Bane เอ้ยผม demonic zombie ผมเรียกอย่างยังอ่ะ ไม่นะ golem นี่เป็น demonic zombie นะผมนี่เป็นซอมบี้ที่ไม่โดนแดดแล้วก็โหดกว่าเดิมด้วยนะผมน่าจะโหดกว่าเดิมเนาะเอาแล้วมันอยากกิน villager ไม่นะ golem เราก็ตายไปแล้วด้วยไปแล้วไปแล้วไม่รอดแน่ๆ villager แต่ villager ที่โดนเจ้าพวกนี้กินนะครับผมมันจะตายไปเลยเห็นไหมตายห่าไปเลยนะครับผมไม่กลายเป็นอ้าว ไม่ตายอ๋อแต่กลายเป็นซอมบี้วิลเลจเหรอ เอาตอนผมเล่นทำไมมันตายช่างมันนะผมก็ผมอาจจะมีการจำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมในส่วนไอเทมที่ถูกเพิ่มเข้ามานะผมก็จะมีเป็น Rotten Brain นะผมเป็นสมองเน่านะครับผมเป็นได้มาจากเจ้าซอมบี้นะครับผมนี่กินแล้วเราจะมึนแล้วก็ติดสถานะหิวนะครับผมอันต่อมานะผมก็จะเป็นมีดทองนะ damage 3ส่วนชีสโกนี่ก็น่าจะเอาไว้ craft เป็นมีดทอง อันนี้ก็จะเป็น Spider Fang นะผมได้มาจากเจ้าแมงมุมตัวเมื่อกี้เลย แล้วก็จะมีอาวุธอันนี้นะผมเป็น Spider Fang Wand ก็คือ damage ไม่แรงครับผมแต่ทำให้ศัตรูติดพิษเนาะเดี๋ยวขอลองเจ้าแกะตัวนี้เลยละกันนี่ฮะติดพิษเรียบร้อย ก็มีแค่นี้แหละผมสำหรับ add-on นี้เดี๋ยวเราไปดู add-on ต่อไปกันเลยครับผมไป โอเคครับผมก็มาใน add-on ที่ 4 นะครับผมเป็น add-on ที่มีชื่อว่า Mythology Boss นะครับผมหรือ Pocket Mythology Boss นั่นเองเป็น add-on เพิ่มบอสอีกแล้วนะครับผมแต่การเพิ่มบอสครั้งนี้นั้นมันจะเป็นบอสที่เกี่ยวกับพวกสัตว์ในตำนานพวกสัตว์เทพนิยายนะครับผมดูอย่างด้านหลังผมสิมีชุดเกราะของพวกไฮดรามังกรมิโนทอร์เมดูซ่านะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูของแต่ละอย่างกันเลยนะผมส่วนพวกนี้นะผมชุดเกราะเนี่ยขออธิบายเรื่องชุดเกราะก่อนเนาะคือเจ้าชุดเกราะนี้นะครับผมบางอย่างก็จะได้จากบอสเลยนะผมแต่บางอย่างก็จะได้ของจากบอสแล้วก็มาเป็นชุดเกราะนะผมนี่ผมชอบชุดเกราะมังกรมันเท่แต่ทำไมดาบมันดูแปลกๆช่างมันนะนี่ครับผมชอบชุดเกราะมากคือโมเดลของชุดเกราะ add-on นี้คือเท่นะผมดูสิทั้งไฮดราทั้งแมนติคอร์ทั้งมังกรนะผมเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยเนาะส่วนด้านหลังเนี้ยผมก็เป็นไอเทมเกือบจะทั้งหมดไม่ก็ทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือไอเทมพวกนี้นะผมสามารถเอาไป craft ของที่อย่างเช่นอาวุธนะผมสามารถเอาไป craft เป็นอาวุธได้ แล้วก็สามารถเอาไป craft เป็นชุดเกราะบางชุดเกราะได้นะครับผมก็ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ ผมไม่อยากยืนยันอะผมจำไม่ได้อะผมก็จะอธิบายตามที่ผมเข้าใจเลยละกันส่วนบอสนะผมก็จะสามารถเกิดได้นะผมนี่อย่างเช่นนี้นะผมเจ้ามิโนทอร์นะผมก็จะมาเกิดใกล้ๆกับจุดเกิดของผมเลยเนาะคือมันสุ่มนะผมบอสแต่ละตัวมันสุ่มสถานที่ที่แตกต่างกันเจ้ามิโนทอร์นี้ก็มันมี2ตัวด้วย <laughs> มีบอส2ตัวเอ้ยแล้วมันถือขวาน2มือด้วยลำขวาน2มือส่วนเจ้าบอสตัวอื่นนะผมก็จะมีจุดเกิดที่จะเกิดของมันนะผมอย่างเช่นไฮดรานะผมเห็นมาว่ามันจะเกิดอยู่ที่ biome swamp หรือ biome บึงนั่นเอง ส่วนเมดูซ่านั้นจะเกิดที่ไหนผมก็จำไม่ได้ครับผมแต่มันจะมีที่ของมันคืออลังการมากๆเลยอ่ะคือมันแบบใหญ่แล้วก็สวยด้วยโอ้โหโอเคฮะก็มีประมาณนี้แหละครับผมสำหรับ add-on ที่ 4 นี้เดี๋ยวเราไปดู add-on สุดท้ายกันเลยครับผมไป โอเคครับผมก็เรามาอยู่ใน add-on สุดท้ายนี้นะผมไม่มีการเปลี่ยน biome ไม่มีการเพิ่มแร่อะไรทั้งนั้นครับผมแต่จะเป็นการเพิ่มม็อบขึ้นมานะผมเพิ่มสัตว์โลกขึ้นมานะผมแต่ก็เป็นสัตว์โลกที่ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะผมแต่ก็สัตว์พวกนี้สามารถเกิดตามธรรมชาติได้นะผมมันจะมีชื่อว่า RJ Mob นะผม add-on นี้นะเป็น add-on เพิ่มสัตว์เพิ่มม็อบนั่นเองซึ่งมีไม่เยอะเดี๋ยวผมขอเรียกออกมาให้ดูเลยละกันเรียกมาให้หมดเลยเนาะนี่ก็เจ้า brown bear นะผมหรือหมีน้ำตาลนั่นเอง ซึ่งที่ผมหยิบเจ้า Add-on ตัวนี้มานะผมก็คือผมก็มีอีกหลาย Add-on ที่อยากจะแนะนำเลยนะผมที่เป็นเพิ่มพวกสัตว์โลกหรือสัตว์ต่างๆนะผมแต่ผมรู้สึกว่าโมเดลของ Add-on นี้นั้น ก็ดูดีแหละก็ดูดีในระดับหนึ่งแล้วผมไม่เอ้ยมันกระพริบตาหรืออะไรอะหมีช่างมันฮะ <laughs> เหมือนหมีมันกระพริบตาเลยตัวมาเป็นผีเสื้อน่ะผมรู้สึกว่าแอนิเมชันของมันแบบมันน่าเล่นเห็นแล้วมันดีแล้วมันน่าเล่นอ่ะตัวเรามาไบสันนะผมเป็นเจ้ามันเป็นตัวอะไรวะผมเรียกมันไม่ถูกผมก็ลืมไปละ Hammerhead Shark เป็นเจ้าฉลามหัวค้อนนะผมนี่มันดุร้ายเนาะมันจะกินปลาที่อยู่ในละแวกนั้นด้วยเนี่ยที่ปลาตายเต็มนี่ก็เป็นเพราะมันทั้งนั้นเลยตัวต่อมาก็จะเป็น jellyfish เป็นแมงกะพรุนเดี๋ยวเราต้องไปเรียกในน้ำเรียกออกมาสิ นี่นะผมแมงกะพรุน jellyfish นะครับผมนี่ฮะตัวต่อมาก็จะเป็นเป็ดแวกแวกนะครับผมเป็ด แวกเหมือนไอ้นี่มันไก่นี่หว่าแล้ว นี่มันไก่แล้วก็เปลี่ยนสีตรงหัวแล้วก็มาตั้งชื่อเป็นเป็ดเป็ดเป็ดนี่ไงได้เนื้อไก่ cuttlefish คือตัวอะไรอ่ะอ๋อเป็น ตัวบ้าอะไรวะ หอยเหรอ หอยเหรอหรือตัวอะไรอ่ะผมไม่รู้อะเหมือนหอยมากกว่าเหมือนหอยมากกว่าจะเป็นปลานะครับผมตัวต่อมาเป็น scorpion แมงป่องโอ้โหตัวน้อยน้อยเทียบกับแมงป่องใน Add-on Project AT นี่คนละรุ่นกันเลย <laughs> รุ่นนั้นนี่โคตรใหญ่ตัวต่อมาผมเป็นไฮยีน่านะผมเป็นไฮยีน่าหรือเป็นหมานั่นเองเนาะหมาล่าเนื้อเนาะนี่ตัวสุดท้ายนี่นะผมก็จะเป็นเจ้า red panda หรือแพนด้าแดงนะผมนี่ก็โอ้โห เอามาทำอันนี้ด้วยเนาะเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะผมในโลกจริงๆของเราเลยเนาะเป็นสัตว์ที่น่ารักนะผมแต่ก็ใกล้สูญพันธุ์ไปแล้วเนาะและก็อีกอย่างหนึ่งนะผมก็เป็นถังใส่ฉลามนะผมมันใส่ไปได้ไงวะเนี่ยดูดิอ้าวไปไหนแล้วฉลามโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่ไปได้ไงถามจริงเวลาเราจะจับมันนะผมก็เอาถังน้ำเนี่ยไปชิดใกล้ๆมันนะจับดิจับมันต้องถังเปล่าวะเดี๋ยวถังเปล่าใช่ไหมชัวร์เลยว่าต้องเป็นถังเปล่าจับยังไงถามจริงนี่ไม่รู้นะเนี่ย <laughs> จับไงวะอ๋อนี่ไงเมื่อกี้มันขึ้น collect แล้ว collect โอเคก็เรากด collect มันก็จะเก็บให้เลยนะครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับ Add-on RJ Mob หรือ Add-on สุดท้ายของการเอาชีวิตรอดนะครับผม ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับ5 Add-on สำหรับสายเอาชีวิตรอดนะผมก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรมากนะผมก็มีเพิ่มบอสเพิ่ม monster เพิ่มสัตว์เพิ่ม biome มานิดๆหน่อยๆนะครับผมก็เป็น Add-on เล็กๆน้อยๆนะผมที่สามารถเอาไปเล่นเอาชีวิตรอดได้นะใครเบื่อๆก็ลองเอาไปโหลดเล่นกันได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครชื่นชอบนะผมก็ฝากกด Like กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะผมข้อมูลบางอย่างผมอาจจะพูดผิดหรือพูดติดขัดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมสคริปต์ผมหายไปไหนแล้วไม่รู้เอาเป็นว่าอย่าโกรธกันเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า